สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สมาชิกที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็จัดการแข่งขันกันที่จังหวัดสงขลานะคะ เป็นนัดสัญจร นัดเปิดสนามมวยหวังดี ตำบลตลิ่งชัน อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลานะคะ โดยจัดการแข่งขันโดยท่านนายกสุพิษพิทักษ์ธรรม ร่วมกับทีมงานกลุ่มพลังใหม่บอสสมหมายสกุลเมตตานั่นเองนะคะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ ถ่ายทอดสดทางทีวีช่องทู ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะหยิบยกเอาคู่มวยตั้งแต่คู่หนึ่งถึงคู่สี่ที่ถ่ายทอดทางช่องทูนี่แหละค่ะ มาวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่านได้รับรู้รับ ทราบเป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันนะคะ และนอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด วี ไอ พี ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะ ย้ำนะคะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ และก็ต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะ ว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้าค่ะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่านักชกทั้งหมด สี่ คู่ในวันนี้ที่จะนำมาฝากพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน มีใครชกกับใครบ้างนะคะ เปิดหัวกันที่คู่แรกนะคะ ซึ่งทำการชกเป็นคู่ที่หนึ่งค่ะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ วันพิชิตเทคนิคปัตตานีนะคะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดยะลานะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอราวัณจังหวัดยะลาค่ะ นักชกวัย สิบแปด ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ ชกมวยมา สี่สิบ กว่าไฟต์ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสาม กิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะ แพ้คะแนน เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้าเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่อ้อมน้อยนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่อ้อมน้อยนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะ แพ้คะแนนเหนือธรณีพุทธประชาชื่นเมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่กองทัพอากาศนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ ก้องเมืองไทยสิทธิ์จำนสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์ค่ะ นักชกจากจังหวัดสงขลานะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแบงค์ยูโรที่สงขลาค่ะ นักชกวัย สิบหก ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ชกมวยมา สามสิบ กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยปล่อย ห้าสิบสี่ กิโลค่ะ สามไฟต์หลังนะคะ เสมอพันเอก พีเค แสนชัย เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่พัทลุงนะคะชกไว้ที่พิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนดีเซลเล็กสอสีทองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ที่ราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะแพ้คะแนน เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่กองทัพอากาศ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหก ปอนด์นะคะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่หนึ่งกันนะคะ วันพิชิตเทคนิคปัตตานีหรือวันพิชิตสมคิดดียิ่งทอพลาน สี่สิบเจ็ด ตัวเดียวกันนะคะนักชกคนนี้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าล็อกเหนียวปลายแข็งแกร่งหมัดหนักแข็งแรงเก๋าเหลี่ยมเชิงดีนะคะได้เปรียบกระดูกมวยค่ะ ได้เปรียบประสบการณ์ในขณะที่ก้องเมืองไทยศิษย์กำนันจิรวัฒน์เป็นมวยประเภทไฟเตอร์ นอกได้ในดีแข็งแรงแข็งแกร่งยิ่งชกก็เรียกว่า ตัวเริ่มน้องกับเด็กกำลังโตขึ้นมานะคะ วันนี้ทั้งคู่นี่ชกกันที่เวทีนี้สนามมวยแห่งนี้ที่สงขลานะคะถ้าถามว่าด้วยกระดูกมวยนี่อาจจะทางฝั่งของเจ้าวันพิชิตอะเหลี่ยมเหลื่อมไปนิดนึงนะแต่วันนี้ชกที่สนามมวยแห่งนี้สงขลานะคะก้องเมืองไทยสีเสื้อศิษย์กำนันจิรวัฒน์ก็หนึ่งในทีมงานผู้จัดในการจัดสัญจรศึกมวยไทยพันธมิตรในวันนี้นะคะก็เลยมองว่า ความได้เปรียบในทีมงานผู้จัดทำนิดทำหน่อยนะคะก็เรียกบรรยากาศสิ่งแวดล้อมของการชกแบบสไตล์เวทีภูธรนะคะซึ่งซึ่งเสียงเชียร์เสียงเฮอะไรมันจะดังมันจะลั่นมันอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาวุธมวยอ่ะความครบเครื่องทางก้องเมืองไทยก็มีมีอยู่แล้วนะทางฝั่งของเจ้าวันพิชิตเนี่ยช่วงระยะหลังเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะคะและลูกลูกบูลูกติดลูกทนลูกก้องเมืองไทยลูกเดินใส่เนี่ยลูกเนี่ยอันเนี้ยนั่นเนี่ยได้ผลมากแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นงานมวยในสายทีมงานผู้จัดนะคะทำนิดทำหน่อยราคามาก็ในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่หนึ่งของรายการค่ะก้องเมืองไทยศิษย์กำนันจิรวัฒน์นะคะจะชนะวันพิชิตเทคนิคปัตตานีค่ะไปต่อกันที่คู่ที่สองของรายการนะคะเป็นการพบกันระหว่างเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดสงขลานะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแบงค์ยูโรที่สงขลาค่ะวัยยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะชกมวยมาหกสิบกว่าไฟต์ค่ะน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเอ็ดกิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะชนะคะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่เมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ค่ะแพ้คะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศ เมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ค่ะก็วันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์ เวทีมวยอ้อมน้อยก็พลาดแพ้ให้กับลาวสตาร์ไปนะคะและล่าสุดแพ้น็อกยกสามเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะยอดมณีสวนจากคาเฟ่ค่ะ นักพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดสตูลค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสวนจากคาเฟ่จังหวัดตรังนะคะนักชกวัยสามสิบปีค่ะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรชกมวยมาหกสิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสองกิโลนะคะสามไฟต์หลังค่ะชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งรักไกลเดชาเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ค่ะ และล่าสุดแพ้คะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ค่ะ มาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่นี้กันนะคะเพชรโกยศเป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งปล้ำตีแข็งแรงแข็งแกร่งขวางหน้าศอกคม ที่สำคัญเคยชนะมานะคะก็ถือว่าเป็นการ replay match ไฟนัดแก้มือล้างตาสำหรับมวยคู่นี้นะคะซึ่งยอดมณีสวนจากคาเฟ่เป็นฝ่ายแพ้มายอดมณีนะคะเป็นมวยประเภทเขาเรียกว่ามวยบู๊ ดุดันเตะขาต่อยหมัดหนักแรงนะคะกระดูกมวยไม่ธรรมดาก็วันนี้ถือว่าเป็นการนัดแก้มือล้างตาช่วงหลังมาเนี่ยฟอร์มของทางฝั่งของเจ้าเพชรโกยศเองเนี่ยก็โรยลงไปเยอะเลยนะคะหลังจากชนะยอดมณีมาก็ไม่ชนะใครอีกเลยนะคะส่วนยอดมณีเนี่ย ตั้งแต่ล่าสุดที่แพ้ให้กับ เจ้าลาวสตาร์ไปเนี่ยวันนั้นอ่ะ ก็ตั้งแต่เดือนธันวานะคะหยุดหายไปประมาณ สามสี่ เดือน สี่ห้า เดือนเลยนะคะ สี่ห้า เดือนการเลือกเวทีและเป็นมวยอายุมากเป็นมวยแก่ด้วยแล้ววันนี้การชกที่เวทีแห่งแห่งนี้สัญจรที่สงขลานะคะเท่ากับเป็นการชกในบ้านของเพชรโกยศนะคะ เสียงเชียร์เสียงเฮลูกละพ่อแม่พี่น้องญาติญาติมาเชียร์อะไรต่ออะไรเสียง เชียร์ดังกำลังใจมันจะมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องให้กับนักชกในบ้านอีกนะคะมองว่าวันนี้ในทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สองของรายการค่ะเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะคะจะชนะยอดมณีสวนจากคาเฟ่ ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งนะคะก็ผ่านไปนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์ดีๆสองคู่ที่นำมาฝากพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ที่รักทุกท่านกันค่ะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียง add ไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะย้ำนะคะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะไปต่อกันที่คู่ที่สามของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะฉลามขาวอาฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดสงขลานะคะซ้อมที่ค่ายมวยสอสังเพชรที่จังหวัดสงขลาค่ะวัยสิบเก้าปีนะคะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรชกมวยมาสี่สิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะ แพ้คะแนนชาไทยบางแสนไฟท์คลับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ตะวันนานะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ค่ะชนะคะแนนสี่พลังสอสละชีพเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ค่ะ ที่ปทุมนะคะวันนั้นนะแล้วก็ล่าสุดนะคะชนะคะแนนสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ค่ะเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ค่ะพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดชุมพรค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยท่าแซะยาสัตว์ที่ชุมพรนะคะวัย สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรชกมวยมา หกสิบ กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบหก กิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะแพ้คะแนนเจ้าพญาไฟพุ่มพันธุ์ม่วงเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมปี หกหก ที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ค่ะชนะคะแนนเพชรบ้านแขกแบงค์ยูโรเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่พัทลุงนะคะ และก็ล่าสุดค่ะแพ้คะแนนเพชรอนันต์ทอพราน สี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์นะคะ ก็เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สามกันนะคะคู่นี้นะคะ ทั้งฝั่งฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะคะเป็นอ่าหรือว่าเจ้าฉลามทองสิงห์มาวิน ตัวเดียวกันนะคะ ก็มวยตัวนี้ก็เป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าแทงแรงมีปลายฮึด สองไฟหลังทำผลงานได้ดีมากเลยสดอยู่เลยนะคะในขณะนี้ถือว่าฟอร์มกำลังดีกำลังสด ในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าไม้แหลมท่าแสะยาสัตว์นะคะวันนี้ก็ถือว่ามาเข้าเวรแทน มาเข้าเวรแทนเจ้าเดชอนันต์วอเวียงสะที่ถอนชกไปนะคะก็ กระดูก สำหรับไม้แหลมก็เป็นมวยเข่าบู๊ดุดันเปิดเกมเตะขวาล็อกรัดตีเล่นก็คือพูดง่ายๆมวยเข่าเน้นๆเนื้อๆเลยสำหรับเจ้าไม้แหลมนะคะแต่ หยุดหายไปนานเลยชกไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปีหกเจ็ดที่ผ่านมาก็เกือบปีนะคะที่ที่เรือเวทีไปแล้วก็ วันนี้ก็ถือว่า อาจจะนำมา ทำใหม่ดับจัดใหม่นำมาเพื่อที่จะเข้าเวรแทนเพื่อมาเจอกับนักชกฟอร์มสดอย่างเจ้า ฉลามทองนะทางฝั่งของเจ้าไม้แหลมเนี่ยเป็นมวยที่มีอาวุธดีๆอย่างเดียวก็คือเข่าแต่เข่าแหลมจริงๆเข่าดีจริงๆนะคะเข่าดีเข่าแหลมแต่วันนี้มาเจอนักชกฟอร์มสดอย่างเจ้าฉลามทองวันนี้แล้วก็ได้ชกในบ้านด้วยนะคะมองว่าความได้เปรียบอยู่ที่ฟบแล้วก็เป็นมวยในรายการด้วยมองว่าความได้เปรียบครบวงจรอยู่ทางฝั่งเจ้าฉลามทองสำหรับไฟนี้นะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่าฉลามทองสิทธิ์ฉลามในคู่ที่สามนะคะฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวจะชนะเจ้าไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ค่ะจากนั้นก็ไปปิดท้ายรายการกันที่มวยคู่ที่สี่ของรายการซึ่งจะทำการชกเป็นคู่เอกนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย ยี่สิบสาม ปอนด์ค่ะ นักชกจากขอนแก่นนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนค่ะ วัย สิบเก้า ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ชกมวยมาร้อยกว่าไฟต์แล้วน้ำหนักปล่อยๆ หกสิบเอ็ด กิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะ ชนะคะแนนบุญชูสอบุญมีฤทธิ์เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่กองทัพอากาศชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ ชนะคะแนนบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ดอนเมืองนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะชนะคะแนนเพมานโซฟาการีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ เทพทักษิณสอสอนสิงห์นะคะพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดกระบี่นะคะ ซ้อมอยู่ที่ไรออนไรออนอาร์ตมวยไทยที่เกาะสมุยค่ะ วัย ยี่สิบหก ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรค่ะ ชกมวยมาร้อยกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบสาม กิโลนะคะ สามไฟต์หลังค่ะ ชนะคะแนนประตักเอกซินบีมวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่อ้อมน้อยนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนเอก อีวาน ชนะคะแนนเอกฉันท์อีวาน บุญตาคอฟเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ศึก one ลุมพินีนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ค่ะ ล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าคมเพชรแฟร์เทคเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ศึก one ลุมพินีนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะคะ มาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สี่กันนะคะ ขุนศึกน้อยนะคะ แฝดน้องของทางเจ้าขุนศึกเล็ก เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็ว ในขณะที่ทางฝั่งเทพทักษิณสอสอนสิงห์นะคะ เป็นมวยเข่ามวยขวาเข่าเหนียวแน่นเปิดเกมสัตว์แข้งนำขวางหน้าแทงล็อกเหนียวปล้ำตีแข็งแรงแข็งแกร่ง มุมมองของมวยคู่นี้กันคู่นี้นะคะ ชกที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เนี่ยเป็นพิกัดเป็นน้ำหนักดีๆของทางฝั่งเจ้าขุนศึกน้อย อาจจะมองว่ากับกระดูกการผ่านเบอร์มวยประสบการณ์การผ่านเบอร์มวย ทางฝั่งของเจ้าเทพทักษิณเนี่ยคล้ายๆว่ากระดูกมวยการผ่านตัวมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่า แต่มองว่าวันนี้มาเจอรุ่นรุ่นน้องที่กำลังสดกำลังห้าวกำลังร้อนแรงนะคะ แล้วก็ กระดูกมวยก็ไม่ธรรมดานะอ่าเลือกเวทีไปประมาณสี่เดือนสำหรับทางฝั่งของเจ้าขุนศึกน้อยก็เพราะว่าหาคู่ชกยากเหลือเกินนะคะ แต่เทพทักษิณนี่ก็ได้ชกอยู่สม่ำเสมอแต่ชกในรูปแบบของมวยไทยสามยกซะมากกว่า วันนี้นะคะบีบเวทลงมามาต่อยที่ร้อยยี่สิบสามมองว่าสมองมวยความครบครบเครื่องรวดเร็วเด็กหนุ่มไฟแรง เทพทักษิณเนี่ยเป็นมวยเขาเรียกว่าอายุเยอะและการออกอาวุธจะช้ากว่านะคะ ต้นๆเนี่ยต้องต้องต้องเขาเรียกว่ากว่าจะเดินเข้าไปจับตีได้ก็ต้องผ่าฝ่าดงแข้งของทางฝั่งของเจ้าขุนศึกน้อยไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สี่ของรายการค่ะ ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะคะ จะชนะเทพทักษิณสอสอนสิงห์ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสี่คู่ดีๆวันนี้ที่นำมาฝากสมาชิก เอฟ ซี กันนะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียง add ไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะย้ำนะคะ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งก่อนจากนะคะ ศึกมวยไทยพันธมิตรนักสัญจรอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะคู่ที่หนึ่งนะคะก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์ค่ะจะชนะวันพิชิตเทคนิคปัตตานีค่ะคู่ที่สองนะคะเพชรโกยศแบงค์ยูโรจะชนะยอดมณีสวนจากคาเฟ่ค่ะคู่ที่สามนะคะฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวจะชนะไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ค่ะและคู่ที่สี่นะคะขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนค่ะจะชนะเทพทักษิณสอสอนสิงห์นะคะก็ สี่คู่ดีๆนำมาฝากในวันนี้นะคะก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะสุดท้ายแล้วก็ขอให้พี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีนะคะเข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอกราบลาพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ที่รักทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ